ครับสบายดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็ พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง แหล่งน้ำเพื่อการเกษตรในหมู่บ้านนะครับ สำหรับแหล่งน้ำหม่องนี้นะครับทางหน่วยงานราชการเพิ่นก็ได้มาขุดไว้ให้นะครับตั้งแต่พ.ศ. 2535 นะครับ ก็20 กว่าปีนะครับเกือบ30 ปีแล้วนะครับ ก็พื้นที่ก็กว้างประมาณ 25 ไร่ครับพี่น้อง ความลึกของมันก็ประมาณ2 เมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับ ในแต่ละปีก็หลายนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราที่ เอามาแก้ไข ในการปลูกพืชฤดูแล้งก็คือสิบ่ได้นะครับเนาะเพราะว่ามัน น้ำมันก็บ่หลายปานใดนะครับ แต่ว่าไฟใช้สำหรับแก้ปัญหาใน ยามเฮาเฮ็ดนานะครับยามฤดูการทำนาอันนี้แก้ปัญหาได้ ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ายามใดฝนทิ้งโซงฝนขาดโซงไปนะครับเราก็สามารถที่จะ สูบน้ำจากหม่องนี้ไปแก้ไขปัญหาได้นะครับ อันนี้ผมก็ให้เบิ่งพื้นที่โดยรอบๆนะครับ25 ไร่เลยก็เบิ่งในกล้องนี่ก็ คือกว้างนะครับแต่ว่าถ้าเบิ่ง จริงๆแล้วก็มันก็บ่กว้างปานใดนะครับพี่น้อง เพราะว่ามีโซงหนึ่งที่ผม เคยสูบไปใช้ใน การเกษตรในช่วงฤดูฝนนะครับผม โซนนั้นฝนทิ้งโซงนะครับประมาณ เดือนกว่าๆนะครับก็ผมเขาพากันสูบไปประมาณ 4-5 คนนะครับสูบไป ใช้เวลาสูบประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ น้ำเกือบแห้งพี่น้อง อันนี้ผมก็เข้าใจว่ามันสิ บรรจุน้ำได้หลายนะครับแต่พอสูบเบื้องอีหลีก็ เขาสูบไปใส่หน้าเนาะมันก็บ่คือเขา สูบไปใส่สวนใส่หยังนะครับ มันก็สิเปลืองน้ำนะครับมันเฮทิ่มน้ำก็หลายนะครับ มันก็ดูเหมือนว่า น่าจะบ่พอใช้ที่จริงมันก็พอใช้อยู่ถ้าเราใช้เป็นนะครับ ผมก็อาศัยน้ำมองนี้แหละเบ้อครับพี่น้องเห็นหน้าเห็นหน้านะครับ หน้าผมมันอยู่ใต้ชะลงไป ใต้ลงไปก็ไกลเติบนะครับประมาณเกือบกิโลนะครับแต่ว่าการซึมหรือการซับนะครับลงไปทางพื้นดินเนี่ย มันก็สิไปฮอดหน้าผมพอดีนะครับ บวกกับมันมีสายห้องเนาะหน้าผม น้ำมองนี้ก็เลยไหลเข้าไปซึมซับเข้าไปในสายห้องแล้วก็ไหลลงไปตามห้อง เพราะฉะนั้นยามเฮ็ดหน้ายามฝนก็ ปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำนี่ก็ไข่แน่นะครับ ตอนนี้ก็เพื่อที่สร้าง แหล่งเก็บกักน้ำนะครับไว้แก้ปัญหาในการทำการเกษตรของพี่น้อง ไทยบ้านไทยเมืองนะครับที่จริงกับบ้านผมก็บ่ได้ใหญ่หรอกครับประมาณ40 กว่าหลังคานะครับพี่น้องแต่ว่า มันก็อยู่ ห่างไกลความเจริญแล้วก็ห่างไกล แหล่งน้ำอื่นๆนะครับ คือในเขตชลประทานบ่มีเลยนะครับแถวบ้านผม นะครับเพิ่นก็เลยมาขุด สระใหญ่นี่ให้ ไว้แก้ปัญหา ของเกษตรกรยามมีนาเฮ็ดนานะครับ วันนี้ผมก็เลยพาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับก็ บ่มีอย่างมากมายปานใดนะครับพี่น้อง พาท่านผู้ชมมาเบิ่งมาชม แหล่งเก็บน้ำทางการเกษตรประจำหมู่บ้านนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้นะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ อยู่ดีมีแฮงสู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ